คนย่อยเนาะ
อ่ะคุณย่าอาชีเขาถามว่าคุณตามีความคิดเห็นยังไงที่คุณยายอ่ะเขาทำเสริมสวยมาใหม่ทั้งคิ้วทั้งตาเนี่ย
เขาจะมันมีความเห็น
เอาเยี่ยมมึงอีดูเยี่ยมมึงเยี่ยมมึงอีดูเยี่ยมมึงอ่ะ
มันต้องมีสักนิด
ไม่ตอนสมัยก่อน
อืมอืม
เขาต้องรู้จักคนสวยถ้าไม่รู้จักคนสวยเขาก็จะไม่ไปจีบ
อืม อืม
อ่า
ผู้ชายเขานะ
อ่าอ่าใช่
อืมอืม
แต่
อืม
ใช่
ตอนนี้นะมาอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาแล้วจะสวยหรือไม่สวยเขาก็
อืม
ก็รักคือเก่า
พูดไม่ได้
อืม
รักคือเก่า
จริง
ว่ะ
เขาก็ไม่สามารถจะพูดออกมาได้
แต่ว่า
อ่ะ
ถ้าพูดออกมาว่าขี้เลก็โดนปลาหมึกกูก็ทำใจลำบากแบบนี้นะ
จะพูดว่าสวยก็เขิน
ถ้าพูดว่าสวยก็
เขิน
มันไม่สวยมันแก่มันว่า
อ๋
เออหมาย
ไม่
อ
ถึงว่าอย่างนี้
สังเกตนะคะ FC
ฟังที่เขาพูดนะยายก็ดูแล้ว
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
อืม แต่ว่าสวยแบบแก่นะปลุงฐานย่าว่านะดูประลองนี่สวยมีน้ำมีนวลแล้วก็
ไม่ป้าลองหันหน้ามาหน่อย
เดี๋ยว
มีราศีจ้ะอัน
สิ
โน้ตอย่าเพิ่งลุกเขาจะ
ทำใจ
อ่ะอ่ะอย่าเพิ่ง
อ่านนั้นอยู
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกค่ะมาดามยังไม่ให้ลุก
่
อยากกินน้ำเลยเพิ่ง
ไม่มานั่งเคียงข้างกันเลย
อ่ะอ่ะอ่ะกินก่อนกินก่อน
เอาน้ำให้ด
ไม่
ี
กินก่อนเลย
ไม่มานั่งตรงนี้เลย
ลุงท้าถ้าอิ่มแล้วก็มานั่งตรงนี้ก็ได้
เอา
มันร้อน
มา
เชิญ
<laughs> กินก่อน
เชิญจ้ะ
นั่นน่ะน้ำอยู่หันตักกินน้ำเย็นมีนักกติก
เอาเสื้อเราบนน้ำแข็ง
มีน้ำค่ะมีน้
เอาใส่แล้ว
น้ำแข็งอยู่ข้างบนใส่เลยจ้ะ
ำมาดามตอบแทน
ใส่แล้ว ไม่ได้ตอบแทนคอยเบิ่งแกพูด
เดี๋ยวยัง
ก็รู้แล้ว
เดาใจออกอื
ดาวใจอ่อนเนาะ
ม
เอาใจออก
จ้ะ
อันนี้เพราะว่าอยู่กันมากันหลายปีแล้วนะ
ถ้าแกจะพูดว่าสวย
อืม
ตอนอายตัวค่อยบ่
ถ้าแกพูดว่าไม่สวยก็กลัวค่อยเว้า
ค่อยนะ
ให้
ค่อยนะ แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้
อ๋อ
ถ้าเกินไปแล้วก็เหมือนนกกี้นกอะไรนะ
อ๋อ
สีสันเกินไปนะมันดูจาตาค่อย ถ้ามาเกินเลยแล้วก็
นกกี้
นกกี้หมายถึงอะไร
จะบ้าเหรอ
นกกี้นกแขก
มันเป็นยังไงนกกี้
ให้พอสมมาภาควร
โอ้ นกกี้นกแขกนี่เป็นยังไงลุง
ใส่ปากแดงตาแดงแบบนี้บอกแก้มแดงเขาไม่ชอบ
โอ้ เหรอ
นกกี้นกแขกนะ
อ๋อ อ๋อนกกี้นกแขกไม่ชอบเนาะ
มันสีสันเยอะ
เดี๋ยว
เยอะเกินไป
คุณถาวรมองหน้า มองหน้าพอ คุณลุงมงคลมาขอไปเป็นเมียเลยจบ
เอาละสิคุณย่าพวกเราเนี่ยยุ่งนะ ไอ้
แน่จริงอ่ะ
เนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว
ให้คนใดคนหนึ่งมาขอยกให้ไป
งานเข้าแล้วลุงถา
เอาแล้ว
เลย
งานเข้ายูทูบเบอร์สาม
แต่เจ้าว่า <laughs> เจ้าว่าค่อยบ่งามเอ้า
ไม่ อย่า
พอพูดแล้วก็ของเข้าเลยเนาะ
ไม่ของขึ้นอีสาน
ฮะลุงมงคลลุงมงคลอันว่ามาดามสวยบ่
มาขอเลยเพราะว่า ผาชีค่อยว่า บ่งามบ่ยังแล้ว
โอ้ย
บ่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
เอา ทำไมต้องก้มวะ
อ้า
แน่จริงนะเงยหน้าเลย
พอพูดไปแล้วก็ของเข้าค่อยเลยเนาะ
อุ้ย อุ้ ไม่ภาพยนตร์ตัดไม่ทันเลย
ไม่แน่จริง
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แน่จริง ยังเสียดายของเก่าอยู่
เสียดายไหม
เสียดาย
เสียดายไหมเสียดายไหมลุง
เขาให้พูดยังไม่พูด
เสียดายเนาะ
สวยไม่กล้าพูด มันสวยเกินตาหรือเปล่า
คุณช้าง คุณช้าง เสียดายไหมคะ คุณช้าง เดี๋ยวคุณแผน เดี๋ยวคุณแผนมาเอานะคะ คุณช้าง เดี๋ยวคุณแผนมาขอนะคะ
เห็นว่าแก่ๆ อย่างนี้ก็มีคนหมาย
ไม่ เอา ก็ยังว่านะให้นั่งเคียงข้างกัน
โอ้
ไม่ภาพยนตร์ถ่ายไม่ทัน
เสร็จแล้วเจ้านะ ให้คำตอบ เดี๋ยวค่อยจะให้ข้อคิดเห็นเจ้า 3 วัน
อ่า
ให้มาตอบว่าจะตกลง
อ่ะเอาไปทำ
ให้คนอื่นมาขอหรือไม่ให้มาขอ
อ๋อ ให้เป็นการ
ต้องตอบ 3 มื้อแล้วให้
อ๋อ
ผู้ช่วยแทน แล้วก็ย่าอาชิ พี่ติ๋วอยู่ลพบุรีพูดเดี๋ยวแอดไลน์ไป
เออนั่นนะ
เป็นกรรมการบอก
ว่ามันจะตรงไหม เขาจะตัดสินใจจะยกยายให้คนอื่นบ้างไหม เพราะว่ายายไม่สวย
อ๋อ ให้ไปทำการบ้านมา 3 วัน
ใช่ ให้ไปคิดนะ
จ้า
เดี๋ยวให้มาเอาคลิป 3 วันนะ
จ้า แต่ว่าย่าว่าสวยนะ
สวย แต่ความในใจต้องมาเอาความในใจ
อ่ะ ลุงถาก็เดี๋ยวให้ เดี๋ยว
ให้เขาตัดสินใจ 3 วัน
จ้า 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 จ้า
ถ้าบอกไม่สวย
ถ้าบอกไม่